นิยายเรื่องเด็กร้ายเดียงสาของมาเฟีย ประพันธ์โดยมงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดยพี่รมรตี หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊กหรือหนังสือเสียงไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจ ในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บทที่ 6 มีพิรุธ คุณเฟลิเป เสียงกัดฟันกรอดอย่างแค้นเคือง เมื่อโดนเขาพ่นเหล้าชั้นดีใส่เต็มใบหน้า ดวงตาขุ่นมัว มองเขาพร้อมจะเอาเรื่อง ขอโทษ ฉันแค่ตกใจ ตกใจก็ใจเย็นหน่อยไม่ได้หรือไงคะ ทำไมต้องแกล้งกันด้วย ลินลี่เดินกระแทกเท้าเข้าห้องน้ำ โดยมีสายตาของชายหนุ่ม เพ่งมองตามร่างบางไป ติดพนันหรือเปล่าวะ เขาคิดยังสงสัย แล้วก็เดินเข้าห้องไปโทรคุยกับพี่ชาย ภายในห้องชั้นบนของเรา VIP ที่แขกส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่มีเงิน และเหล่าลูกหลานไฮโซ ชายหนุ่มรูปงาม ลูกครึ่งสเปน มองไปยังเบื้องล่างที่เป็นแผ่นกระจก ที่ติดฟิล์มมืดสีดำ เพื่อตรวจตาความเรียบร้อย ภายในห้องก็เปิดไฟโทนแดงอมม่วง มีโซฟายาวที่รองรับแขกสำหรับปาร์ตี้ได้10 คน โต๊ะด้านหน้าโซฟาขนาดเตี้ย มีช่องสำหรับแช่เครื่องดื่ม กับมีทีวีจอยักษ์สำหรับสร้างความบันเทิงเต็มรูปแบบ แต่ทว่าไม่เคยมีใครได้ใช้ห้องนี้เลย เพราะว่าเจ้าของเรากันไว้สำหรับแขกคนพิเศษ หรือเพื่อนคนสนิทเท่านั้น ถึงจะรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวนี้ได้ ใบหน้าเปื้อนด้วยรอยยิ้มผุดขึ้น เมื่อหย่อนก้นลงที่โซฟาตัวยาว มือมองไปเรื่อย อย่างไร้จุดหมาย ใช่ เขาคิดถึงความสุขเมื่อตอนบ่าย ที่ได้ชิมเล็กชิมน้อย กับเด็กสาวตัวจ้อย ที่เขาเลี้ยงต้อยไว้ ใกล้โตแล้วสินะ เขาแทบอดใจไว้ไม่ไหวเลยทีเดียว จินตนาการให้ถึงวันที่เธออายุ20 ปีเต็ม เขาจะมอบความสุขแบบที่ชายหญิงปรารถนาให้กับเธอ จนกระทั่งเสียงโทรศัพท์ที่วางแอ้งแม้งอยู่บนโต๊ะดังขึ้น เมื่อเขาเหลือบมองก็เห็นเป็นเบอร์ของน้องชายตัวดี นิ้วแกร่งเลื่อนสัมผัสหน้าจอ กดรับมันแบบส่งๆแล้วก็พูดขึ้น ว่าไง เด็กพี่ติดพนัน เฟลิเปพูดออกไปตามที่ตัวเองสงสัย เพราะว่าไม่มีมูลเหตุจูงใจอื่น นอกจากการติดพนันเท่านั้น ที่จะยืมเงินเป็นแสนได้ นายพูดอะไรบ้าหรือเปล่า เรียนโดไม่อยากจะเชื่อ น้องชายของตัวเอง เพราะว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร คนของเขา เขาจับตาดูทุกฝีก้าวขนาดนั้น หากเล็ดลอดสายตาออกไป เขาต้องไล่คนพวกนี้ออกเสียแล้ว รินดี้ยืมตังผม100,000 100,000พี่จะย้ำทำไม ในเมื่อผมพูดครั้งเดียวพี่ก็รู้ เฟลิเปไม่เข้าใจพี่ชายเลยจริงๆ ทั้งกรอกตามองบน ไม่ต้องพูดมาก ให้คนดูไว้ เดี๋ยวคืนนี้จะรีบกลับ จากที่จะอยู่ให้ดึก กลับต้องรีบเคลียร์ แล้วก็กลับไม่เกินเที่ยงคืน เขาอยากรู้นักว่า เธอไปติดพนันอะไร หากเป็นเว็บพนันออนไลน์ เขาจะลากคอคนพวกนั้นมาให้ได้ โทษฐานที่หลอกล่อเด็กของเขาไปมั่วสุม เงิน100,000เป็นแค่เศษเงินของเขาเท่านั้น หากเธออยากได้ เขาหรือจะไม่ให้ แต่หากเธอใช้ในแบบที่ไม่ถูกไม่ควร เขาก็ไม่ยินดี หากเธอจะไปซื้อของช้อปปิ้ง เขาก็ยิ่งกว่าเปย์ให้ โดยไม่ต้องคิดมาก โจฟ รีบเอาเอกสารมา ฉันจะรีบเซ็นและรีบกลับ เขายกสายต่อหาคนสนิท แล้วเอกสารต่างๆ ก็มาวางกองตรงหน้า พร้อมกับแก้วบรั่นดีรสนุ่ม ที่เจ้านายชอบดื่มเป็นประจำ ได้แล้วครับเจ้านาย ขอบใจ เขากล่าวสั้นๆ แล้วก็ไล่ดูเอกสาร และจรดปากกาเซ็นลงไป แน่นอนว่ามันไม่ได้มากมายอะไร เพราะว่ายังไม่ใช่ช่วงจ่ายเงินเดือน ทำให้เขาใช้เวลาเพียงไม่กี่อึดใจ ก็จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่บาร์โฮสเป็นไงบ้าง จัดการเรียบร้อยแล้วครับนาย ไม่ต้องเป็นห่วง ดี ให้คนของเราคอยดู ฉันว่ามันต้องหวนกลับมาทำเรื่องวุ่นวายแน่ คนพวกนี้เมื่อไร้หนทางทำมาหากิน ก็ก่อเรื่อง เราก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิดอะไร เขาเจอมาจนชิน ตั้งแต่ย้ายมาทำธุรกิจที่ประเทศไทย จึงไม่แปลกใจเท่าไหร่ หากจะมีคนปีนเกลียวอยู่เรื่อยๆ แล้ววันนี้นายจะพาใครกลับบ้านนี่ครับ โจบที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องติดต่อผู้หญิงคนไหนถามขึ้นเพราะว่าเจ้านายไม่เคยของขาดเลยสักวันทุกวันต้องมีผู้หญิงสาวสวยหนีบกลับไปผ่อนคลายด้วย ไม่มี วันนี้ถุงยางหมดพักไว้ก่อน ใช่ไม่ใช่แค่ถุงยางหมดแต่เขาเจอของที่ดีกว่าที่เคยกินมาแล้วต่างหาก บางทีการเป็นเพลย์บอยของเขาคงต้องลดลงบ้างแล้วเพื่อเตรียมตัวสำหรับอนาคต เช่นนั้นผมส่งเอกสารให้กับฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วก็กลับได้เลยครับ โจฟรายงานเจ้านายจบก็โค้งให้ก่อนจะเดินออกไปจากห้องเพื่อเตรียมรถกลับบ้าน แม้ว่าวันนี้จะแปลกกว่าทุกวันที่ไม่มีผู้หญิงกลับด้วยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ที่แปลกกว่าคือเจ้านายกลับเร็วจนน่าสงสัยแล้วอดเป็นห่วงไม่ได้ ขณะนั่งอยู่ในรถโจบจึงเอ่ยขึ้น เจ้านายมีปัญหาอะไรเปล่าครับ ใบหน้าคร่ำเครียดตั้งแต่ขึ้นรถทำให้เขาอดคิดเป็นอื่นไม่ได้หากเจ้านายมีปัญหาจริงเขาควรต้องรับรู้ในฐานะลูกน้อง ไม่นี่ มีเรื่องเดียว อะไรครับ ลินดี้ เสียงตอบแล้วก็เงียบไป ทำให้โจบรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรมากกว่านั้นแต่เรื่องของคุณลินดี้นั้นหากไม่ได้รับอนุญาตก็ไม่อาจจะจุนจ้านวุ่นวายได้เช่นเดียวกัน ไม่นานนักรถยุโรปคันหรูก็แล่นเข้ามาจอดเทียบที่หน้าประตูบ้านชายหนุ่มลงจากรถแล้วก็ไล่ให้คนสนิทไปพัก ส่วนเขาก็สาวเท้าเข้าไปด้านใน แล้วก็มุ่งไปที่เดียวคือห้องของเธอ ดินดา เสียงฝีเท้าที่ก้าวเข้ามาอย่างสม่ำเสมอเป็นจังหวะไปหยุดที่หน้าห้องของเธอที่อยู่ตรงกลางระหว่างห้องของเขาและเฟลิเป ชายหนุ่มใช้หลังมือเคาะสองครั้งแต่ทว่าไม่มีสัญญาณตอบรับจากคนที่อยู่ในห้อง ลินดี้ เสียงเขาเรียกอีกครั้งเพื่อบอกให้รู้ว่าใครและเธอก็ควรจะรีบมาเปิดก่อนที่เขาจะมีอารมณ์ ฮะเรียนโด หญิงสาวที่กำลังคุมโปงอ่านการ์ตูนโป๊อยู่พลันตกใจทันทีที่ได้ยินเธอจึงเอาโทรศัพท์ซ่อนใต้หมอนแล้วก็รีบวิ่งออกมาทั้งๆที่หัวฟู มาแล้วมาแล้ว แล้วเขาก็แทรกตัวเข้ามาในห้องเพราะกับหาอะไรบางอย่าง คุณจะทำอะไรน่ะ ท่าทางรื้อค้นของเขาทำให้เธอตกใจ ตอนนี้มืดค่ำดึกดื่นเขาจะมารื้อค้นอะไรในห้องของเธอกัน โทรศัพท์อยู่ไหน เสียงเข้มเปล่งขึ้นอย่างเย็นชาจนเธอรู้สึกหนาวเหน็บไปถึงขั้วหัวใจ หรือว่าเขาจะรู้ เธอกระวนกระวายขึ้นมาทันทีเพราะว่ารีอันโดไม่เคยยุ่งกับเรื่องส่วนตัวของเธอเลยสักครั้งเดียว นี่คงเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ แต่ จะหยิบมันมาให้ฉัน หรือว่าจะให้ฉันหรือ คำขู่ถัดมาของเขาทำให้เธอใจสั่น นั่นมันของส่วนตัวนะ เธอกัดฟันบอกเขาออกไป จะให้เขารู้ความลับของเธอไม่ได้เด็ดขาด แต่แล้วชายหนุ่มยกหมอนขึ้น แล้วก็เห็นโทรศัพท์ของเธอที่มีภาพการ์ตูนกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกัน หญิงสาวกระโจนเข้าไปตะปบเอาโทรศัพท์พร้อมกับมองหน้าเขาอย่างเขินอาย เขาเพ่งมองในตอนแรกแล้วมุมปากกระตุกยกยิ้มขึ้น เมื่อเห็นเธอแอบดูอะไรอยู่ ไม่ได้ติดพนันหรอก น่าจะติดเซ็กเสียมากกว่า ความรู้สึกเคร่งเครียดในตอนแรกจางไป แล้วมือหนา ก็เอื้อมไปชิงโทรศัพท์ของเธอมาดู ว่าเธอโหลดแอป หรือว่าเข้าเว็บพนัน และมีประวัติเข้าเว็บพนันหรือไม่ เขาที่อยู่ๆก็มารู้ขนาดนี้ ยอมไม่ทำให้เธอลบประวัติท่องโลกออนไลน์ทิ้งก่อนได้เป็นแน่ เดี๋ยวคุณ นั่นมันเรื่องส่วนตัวนะ เธอพยายามยื้อแย่งโทรศัพท์คืน แต่ตัวที่เล็กกว่าทำให้ไม่อาจจะแย่งมือถือจากเขาได้ จนกระทั่งหญิงสาวเสียหลักล้มลง แล้วมือก็จับแขนเขาทั้งสองข้างเอาไว้ รั้งเขาเป็นหลัก แต่เขากลับล้มตามไปด้วย สองร่างทับทับกันอยู่บนเตียง ความทรงจำเมื่อตอนบ่ายฉายชัดขึ้นทำให้เธอรีบดันหน้าอกของเขาให้ห่างจากตัวเธอ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ขยับเขยื้อนเลยสักนิด คุณเรียนโด เธอร้องเรียกชื่อเขาเพราะความรู้สึกที่หนักอึ้ง ทำไม ก็ชอบไม่ใช่หรอ เรามาลองทำเหมือนในการ์ตูนนี้ดีไหม ไม่ ไม่ดี ดวงตาคม สบมองใบหน้าที่ตื่นตระหนก ราวกับหวาดกลัวเขาอย่างรู้สึกหงุดหงิด เขาอยากให้เธอเป็นแมวขี้อ้อนของเขาเสียมากกว่า มีอะไรไม่ดี ในเมื่อเธอชอบ ไม่ ไม่ชอบ แค่ศึกษาไว้เท่านั้น เผื่อว่า เผื่ออะไร เขาขบฟันกรอด หากไม่ได้คำตอบที่ดี คืนนี้ไม่ต้องนอน เผื่อได้ใช้ไง เธอไม่รู้ว่าจะตอบอะไรดี นอกจากคำนี้ อีกอย่าง เธอก็อายุ 18 ปี โตพอแล้วที่จะต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ งั้นก็ ลองใช้คืนนี้ไหมล่ะ ฉันน่ะ เด็ดกว่าในการ์ตูนนี้เยอะ